สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ที่แคลการีนะคะ ตอนนี้หนาวมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ลบยี่สิบเก้าองศาค่ะวันนี้ ฮันเตอร์ไปไม่เป็นแล้วค่ะ หิมะสูงมากๆเลย เฮ้ยโอ้ย จมหิมะแล้ว ฮันเตอร์จมหิมะแล้ว นะ จมหิมะละมาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้ทางนี้ ฮันเตอร์ ฮันเตอร์มาทางนี้ มาทางนี้ <laughs> เดี๋ยว ฮันเตอร์เดี๋ยวกัน ฮันเตอร์ ฮันเตอร์ สวัสดีครับแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ความสุขของฮันเตอร์ค่ะคุณผู้ชม มามากลับมาเร็ว ไปไปฮันเตอร์ ฮันเตอร์ come back วันนี้ลบยี่สิบเก้าองศาค่ะคุณผู้ชม มาดามติ้งพาฮันเตอร์ออกมาเดิน เหยียบ snow เล่นค่ะ เย็นมากๆแต่ก็ต้องมาค่ะ ได้เวลาเดินกลับบ้านแล้ว ไอตัวนี้ไม่รู้จักหนาว ดูคุณผู้ชม หิมะท่วมบ้านมาดามติงเลยค่ะ เห็นไหมคะ บันไดขึ้นหน้าบ้านมาดามติง เต็มไปด้วยหิมะ ท่วมขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ วันนี้ถือว่าละลายแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ ท่วมมิดเลยค่ะ มองไม่เห็นบันไดเลย มาดามติ้งต้องไปเข้าประตูด้านข้างนะคะ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็สนุกเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม ไม่รู้จักหนาว ฮันเตอร์รู้จักหนาวไหมฮะ ฮันเตอร์รู้จักหนาวไหม ไหนบอกสิ รู้จักหนาวไหมฮะ ไม่รู้ <laughs> ฮันเตอร์ไม่รู้จักหนาว ไปกลับเข้าบ้าน ไปเข้าประตูด้านข้าง นะเข้ามา ดูคุณผู้ชม สภาพบ้านมาดามติ้ง เป็นแบบที่เห็นนี้ค่ะ เต็มไปด้วยหิมะเลยค่ะ เห็นไหมคะ หิมะเพิ่งหยุดตกวันนี้นะคะ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ตกตอนเช้า ครึ่งวันก็หยุด เห็นไหมคะ มาดามติ้งไม่ทันได้เก็บ ไม่ได้คลีนพวกต้นมะเขือเทศเลยค่ะคุณผู้ชม หิมะมาเร็ว หิมะมาเร็ว เก็บไม่ทันค่ะ ทั้งต้น ทั้งต้นมะเขือเทศ ดอกไม้นะคะ ต้นสะระแหน่มาดามติ้งก็มองไม่เห็นแล้วค่ะ อันนี้ดอก ดอกดาวเรือง ที่เห็นก็คือ ตรงนี้ก็กุหลาบนะคะ มิดเลยค่ะ อันนี้มองไม่เห็นเลยค่ะ กุหลาบมาดามติ้งไม่รู้จะรอดไหมคะ ตัวนี้คุมไม่หนาเลย อยากมาอยู่ไหมคะคุณผู้ชม ใครอยากมาอยู่บ้างคะ?